สวัสดีค่ะ วันนี้เจนจะมาบอก ห้า Trick ดีๆนะคะสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟน SAMSUNG Galaxy ค่ะ Trick ที่หนึ่งสำหรับใครที่ชอบพิมพ์ข้อความบ่อยๆนะคะ เราสามารถจะลบข้อความทั้งประโยคได้ และเรียกคืนข้อความที่เราลบไปก่อนหน้านี้ค่ะ กลับมาได้ทั้งประโยคเช่นกัน โดยใช้ สอง นิ้วง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ เราแค่เข้าไปในแอปที่เราต้องการจะพิมพ์ข้อความค่ะ จากนั้นก็ใช้ สอง นิ้วของเราปัดไปทางด้านซ้ายนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ข้อความทั้งประโยคจะหายไปเลย ถ้าเราจะต้องการเรียกคืนข้อความที่เราลบไปกลับมาอีกครั้ง เราก็แค่ปัดไปทางด้านขวาค่ะ เห็นไหมคะ ข้อความก็จะกลับคืนมาแล้ว Trick ที่สอง ทุกคนรู้ไหมคะว่าในเครื่อง SAMSUNG Galaxy เพียงเครื่องเดียว เราสามารถเล่นเฟซ เล่น ไลน์ เล่น Messenger ได้สูงสุดถึง สาม Account เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะคะ Account แรกนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปโหลดได้ใน Play Store เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Facebook แอป ไลน์ หรือว่าแอป Messenger นะคะ สำหรับ Account ที่สองค่ะ ให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ และต่อไปเข้าไปที่คุณสมบัติขั้นสูงค่ะ ให้หาคำว่า Duo Messenger นะคะ คือคำนี้ เดี๋ยวเราจะลองสร้าง Account ที่สอง โดยการใช้แอป Messenger นะคะ แค่เข้าไปเปิดตรงนี้ จากนั้นกดติดตั้งค่ะ แล้วแอปที่เราติดตั้งนะคะ เขาจะไปโชว์ และ Account ที่สาม ให้ทุกคนเลื่อนไปที่โฟลเดอร์ปลอดภัยนะคะ ตรงนี้ให้เราไปเปิดก่อนอันดับแรก อันดับที่สอง ให้เราไปที่โฟลเดอร์ปลอดภัย หลังจากนั้นให้สแกนนิ้วมือหรือว่ารหัสที่เราตั้งไว้อะค่ะสำหรับเข้าโฟลเดอร์ปลอดภัย เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแอปที่เราจะตั้งเป็น Account ที่สามนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเพิ่มแอปให้ดูนะคะ กดตรงนี้เลยคำว่าเพิ่มแอป เราจะสามารถเพิ่มแอปเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเป็น Messenger ดูนะคะ เลือกแอปค่ะ หลังจากนั้นกดคำว่าเพิ่ม Messenger ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็สามารถใช้ Account ของ Messenger ตัวนี้ค่ะ เป็น Account ที่สามได้เลย Trick ที่สาม Focus Mode สำหรับใครที่อยากโฟกัสเรื่องงานนะคะ โดยที่ไม่ให้การแจ้งเตือนของแอปที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาทำลายสมาธิของเรา เพื่อนๆสามารถใช้โหมดตัวนี้ได้นะคะ โดยที่เลื่อนแถบการแจ้งเตือนด้านบนลงมานะคะ แล้วก็ปัดไปทางขวาหนึ่งที เราจะเจอคำว่าโหมดโฟกัส ให้ทุกคนแตะเข้าไปเลย การแตะเข้าไปจะเป็นการเลือกค่ะว่าทุกคนอยากจะเข้าโหมดเวลาทำงานหรือว่าเวลาส่วนตัว อันนี้เดี๋ยวลองเริ่มดูนะคะ เมื่อเราเริ่มไปแล้ว จะสังเกตว่าแอปบางแอปที่เราไม่ได้ตั้งค่าเข้าไปนั้น จะไม่สามารถใช้งานได้ จะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ การตั้งค่าของตัวนี้ยังสามารถตั้งค่าได้อีกด้วย ถ้าเราจะเพิ่มแอปหรือ ตั้งค่าเวลาใดๆ ก็สามารถเข้ามาในนี้ได้เลยค่ะ นี่เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเวลาทำงานจะเพิ่มแอปอะไรลงไปบ้าง โดยกดไปที่แก้ไขค่ะ และหลังจากนั้นก็เลือกแอปได้เลย เดี๋ยวเจนจะลอง เอาแอป Gmail ดูนะคะ เลือกแอปเสร็จแล้วกดเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ แอป Gmail ก็จะมาอยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับโหมดเวลาทำงานแบบนี้เลย Trick ที่สี่ Quick Share หลายๆ คนคงเคยใช้ Wi-Fi Direct ในการส่งข้อมูลกันใช่ไหมคะ แต่ Wi-Fi Direct นั้นจะมีข้อจำกัดก็คือจะเป็นการส่งเครื่องต่อเครื่องเท่านั้น แต่การส่งข้อมูลผ่าน Quick Share นั้น สามารถส่งได้พร้อมกันสูงสุดถึง ห้า เครื่องเลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลย ไปดูกัน แค่ทุกคนเลื่อนแถบการแจ้งเตือนด้านบนลงมานะคะ แล้วไปเปิด โหมด Quick Share ก่อน และสำหรับเครื่องที่รับข้อมูลค่ะ ก็ต้องเปิดโหมด Quick Share ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเปิดเลย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเลือกรูปภาพที่จะส่งไปเลย เดี๋ยวลองจะส่งรูปหมูกระทะดูนะคะ เลือกที่รูปค่ะ หลังจากนั้นกดที่แชร์ จากนั้น เดี๋ยวเราจะลองส่งไปกันเลยนะคะ อ่ะ เราทำการส่งแล้ว เขาก็จะมาขึ้นให้กดยอมรับ หลังจากนั้นเราก็กดยอมรับได้เลย เรียบร้อย นี่ค่ะ ได้รับไฟล์เรียบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้ตามมาที่หลัง นี่ เห็นไหมคะ ในการแชร์แบบนี้ก็ถือว่าสะดวกและก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มาถึง trick สุดท้ายกันแล้วนะคะ สำหรับสาวกที่ใช้ทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตอยู่นั้น ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราสามารถโทรและส่งข้อความผ่านตัวแท็บเล็ตได้ โดยที่แท็บเล็ตเนี่ยไม่ต้องมีซิมเลยนะคะ หรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัวเรา ก่อนอื่นค่ะ ให้ทุกคนใส่ SAMSUNG Account ที่ สอง อุปกรณ์นะคะ โดยเป็น SAMSUNG Account เดียวกันค่ะ และหลังจากนั้นให้ทุกคนเข้ามาเปิดโหมดที่ชื่อว่าการโทรและการส่งข้อความบนอุปกรณ์อื่นนะคะ ให้เราเปิดเลย และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองโทรผ่านแท็บเล็ตตัวนี้กันนะคะ เข้าไปที่โทรปกติเลย จากนั้นเขาจะขึ้นไอคอนว่าการโทรและข้อความจากแท็บเล็ตในเครื่องนี้ ให้ทุกคนไปแตะที่คำว่าไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นให้ไปกดเปิดตรงนี้ก่อนค่ะ อ่ะ เราก็จะเห็นว่าโทรศัพท์ เขาซิงก์กับมือถือแล้วนะคะ แล้วก็ SAMSUNG Account เป็นชื่ออะไรก็คือตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองโทรกันเลยนะคะ กดโทรออกไปเลย เห็นไหมคะ เราก็จะโทรได้เลย โดยที่เราไม่ต้องโทรผ่านโทรศัพท์ เราโทรผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ที่เป็นตัวรองรับ Wi-Fi อย่างเดียวไม่ได้ใส่ซิมด้วย อันนี้เดี๋ยวเราจะลองรับสายให้ดูนะคะ เมื่อเรารับสายแล้วค่ะ การสนทนาของเราก็จะอยู่ระหว่างโทรศัพท์กับแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราอะสามารถดึงการโทรให้กลับมาที่โทรศัพท์เครื่องหลักของเราได้ แตะไปเลย แล้วก็กดคำว่าดึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า trick ดีๆ ที่เจนนำมาเสนอ หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำไปใช้กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้ววันนี้เจนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย